เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง
จองรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับดีลพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือน หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือ Suzuki Worry Free โปรแกรม เจ็ด ปีเต็ม รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้แล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th สร้างทีมสุดแกร่งที่คุณเลือกเองได้ ในกิจกรรม The Ultimate Draft ตามแบบฉบับทีมที่คุณชื่นชอบ กับนักเตะค่าพลังดีเยี่ยม ที่เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง FC Online เท่านั้นเล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันอังคารนะครับหลังจากที่พักเบรกหยุดยาวกันมา สาม วัน และยูไนเต็ดก็ทำผลงานได้ดีในเกมเสมอแมนซิตี้ศูนย์ต่อศูนย์ครับแม้ว่าจะไม่ชนะแต่ก็เห็นหลายอย่างที่ดีขึ้น วันนี้ติดตามเรื่องราวของยูไนเต็ดกันครับมีบทสัมภาษณ์หลังเกมครับเรื่องน่าสนใจภายในทีมแล้วก็ข่าวซื้อขายนำมาฝากกัน ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านไหนสะดวกสนับสนุนการสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้เช่นเดียวกับ Donate เป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ขอบคุณมากครับ มาดูหลังเกมกันก่อนครับบทสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมครับพูดถึงหลากหลายประเด็นนะครับบอกว่าฟอร์มของทีมดีขึ้น เขาบอกว่าคุณสามารถเห็นได้เหมือนที่ผมเห็นเลยทีมมีความมั่นใจกันมากขึ้นครับตำแหน่งในการยืนก็ดี เราเริ่มจะเชื่อมเกมกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว บางครั้งเราก็สามารถจะดันคู่แข่งให้ไปอยู่ในแดนสุดท้าย เราเล่นเกมรับแล้วก็บีบป้องกันนักเตะของแมนซี่ได้ดีครับผมคิดว่าเราป้องกันโอกาสส่วนใหญ่ของพวกเขาได้แต่บางทีที่พวกเขามีบอลเนี่ยแต่ก็สร้างความอันตรายให้พวกเราไม่ได้มากเท่าไหร่ดังนั้นเราต้องพัฒนาในรูปแบบการเล่นของเราต่อไปแฟนๆคงจะเห็นได้เลยว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีการเล่นเกมรับที่ เป็นระเบียบแบบแผนมากขึ้นนะครับในจังหวะเข้าซ้อนกันคนหนึ่งพลาดคนหนึ่งซ้อนและก็การยิงตำแหน่งการเช็คล้ำหน้าทำได้ดีครับไม่ค่อยปล่อยให้คู่แข่งเข้าไปยิงในกรอบได้ง่ายเกินไปส่วนใหญ่จะเป็นโอกาสจากหน้ากรอบเขตโทษมากกว่านะครับนี่คือสิ่งที่ทีมพัฒนาขึ้น โอมเรมยังบอกถึงวิธีการเล่นที่แตกต่างออกไปจากเกมฟอเรสต์ด้วยเขาบอกว่าทีมทำได้ดีครับแต่รูปเกมต่างออกไปจากเกมก่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมรู้ว่าอารมณ์ของเกมมันไม่เหมือนเดิมครับ เมื่อคุณไม่ได้ต่อสู้กับสิ่งที่แตกต่างออกไปนะครับบรรยากาศของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก็เปลี่ยนไปบ้างพอสมควรผมคิดว่าเรากำลังพัฒนาการเล่นเกมรับของเราเราเล่นกันได้ลงตัวมากขึ้นเราทำให้พวกเขาเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นน้อยลงกว่าเดิมครับเรากำลังพัฒนาและสร้างโอกาสบางอย่างของทีม ซึ่งปัญหาของเราตอนนี้คือการจบสกอร์และก็ทำประตูให้ได้ รูเบน อโมริมกล่าวชื่นชมบรูโน่ แฟร์นันเดสหลังจบเกมนะครับ บอกว่าเราได้เห็นกับสิ่งที่เขามีค่ากับยูไนเต็ดเหลือเกิน นั่นก็คือคล้ายๆกับสิ่งที่ เหมือนกับทีมอื่นมีครับ พวกเขามีนักเตะคนสำคัญ อย่างเช่นลิเวอร์พูลมีโมซาลาห์ทำให้เกิดความแตกต่าง แล้วก็บรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ยคือนักเตะของเราที่ทำได้แบบนั้นครับ เขากำลังทำหน้าที่ได้ดี และทุกคนก็ต้องพัฒนาตามขึ้นมาด้วย ปีหน้าเนี่ยบรูโน่จะก้าวขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีบทบาทสำคัญกับทีมมากๆ มาดูคำชมของนายใหญ่ปีศาจแดงที่ชื่นชมคาเซมิโร่กันบ้างครับ เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับคาเซนั้น เขาได้รับทุกอย่างกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับในเรื่องของชัยชนะและก็แชมเปี้ยนต่างๆ สาเหตุที่เขาไม่ได้ลงเล่นก่อนหน้านี้ก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมมองว่าเขายังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับวิธีการเล่นของผมเอง แต่เขาจะทำงานหนักต่อไปครับ ผมมองผู้เล่นของพวกเราทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ แล้วถ้าพวกเขาพัฒนาตามที่เราบอก พวกเขาก็จะมีโอกาส และพวกเขาก็เล่นดีขึ้น พวกเขาได้ลงเล่นต่อเนื่องครับ นั่นคือสถานการณ์ของคาเซมิโร่ เครดิตทั้งหมดของนักเตะเนี่ยอยู่ที่ตัวพวกเขาเอง เขาคือผู้เล่นของเรา และยังคงเป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดเสมอ ด้านแกรี่เนวิลก็ออกมาวิจารณ์ฟอร์มของ ทีมแล้วก็รูเบน อโมริมว่าจริงๆแล้วควรจะมีความกระตือร้นมากกว่านี้ ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับเหมือนขาดพลังอะไรไป ซึ่งอโมริมก็ ตอบกลับว่าผมเข้าใจทุกอย่างครับ เข้าใจแกรี่ในเรื่องของการวิจารณ์ แต่ว่าเราอยู่ในช่วงที่ฟอร์มย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ชนะทุกอย่างมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับฤดูกาลนี้พวกเขากำลังมีปัญหาเหมือนกันเราเองก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุด ในการสร้างความบันเทิงให้กับแฟนบอลนะครับ เรากำลัง สู้เพื่อสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นครับ แน่นอนว่ามันแตกต่างออกไปจากที่เป็นมา คุณต้องมองไปที่บริบทของเกมและความเข้าใจเกี่ยวกับคำวิจารณ์ด้วย ผู้เล่นที่ลงไปเล่นเนี่ยมีลักษณะแบบไหน พวกเขาต่อสู้ทุกครั้งหรือเปล่า เพื่อชิงแชมป์ในรายการต่างๆ ซึ่งมันเป็นบริบทที่แตกต่างกันในเกมครับ รูเบน อโมริมอธิบายถึงสาเหตุที่ให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ลงเล่นแค่ หกสิบ นาทีนึงครับ เขาบอกว่าทีมงานแพทย์ของเราเนี่ยอนุญาตให้แม็กไกวร์เล่นได้แค่ หกสิบ นาทีเท่านั้นเพื่อ ดูแลความพร้อมและความฟิตของเขาในเกมนี้ครับ และก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของโอกาสการลงเล่นด้วย ไม่ใช่เรื่องของการบาดเจ็บแต่อย่างใดครับ แต่นี่เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถจะใช้แฮร์รี่ได้อย่างที่หลีกเลี่ยงอันตรายนะครับ เราไม่ควรสูญเสียผู้เล่นเพิ่มเติมไปอีกครับ และก็ต้องพยายามแบ่งเวลาให้กับนักเตะทุกคน เรามีเกมสำคัญในวันพฤหัสบดีนี้เจอกับลียง แค่ต้องการจัดการเวลาให้เขาหลังจากลงเล่น หกสิบ นาทีครับ ตอนนี้เราไม่สามารถเสี่ยงกับนักเตะใดๆได้เลย มีนักเตะสองคนที่ย้อยกลับมานะครับ แล้วก็ลงเล่นไปบ้างแล้ว อโมริมก็พูดถึงโอกาสการจะ comeback ลงสนามเป็นตัวจริงของเมสันเมาส์นะครับ แล้วก็ความพร้อมของคอบบี้ไมนูด้วยในเกมถัดไป อโมริมบอกว่าเราต้องดูเมสันครับว่าพร้อม แบบที่ทุกอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า เราต้องดูเรื่องเวลาในการเล่นของเขานะครับส่วนคอบบี้เมนูฝึกซ้อมแล้วต้องระมัดระวังกับนักเตะของเราเป็นอย่างมากแต่บางทีเขาอาจจะมีชื่อติดทีมในเกมเจอกับลียงซึ่งดูแล้วถ้าติดทีมจริงก็อาจจะเป็นตัวสำรองนะครับจากการคาดการณ์ของสื่อมาดูสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสกันบ้างครับที่ให้สัมภาษณ์หลังเกม เขาบอกว่าพอใจกับฟอร์มการเล่นแต่ไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับเพราะว่าเราต้องการคะแนนเราเจอกับทีมที่ดีมาก เราสร้างความอันตรายได้มากขึ้นแต่เราก็ต้องมีสัญชาตญาณในการจบสกอร์ที่ดีกว่านี้ด้วยครับโดยเฉพาะในครึ่งแรกเราต้องทำประตูจากโอกาสที่เรามีให้ได้ มาดูอัปเดตเรื่องราวภายในทีมกันบ้างครับยูไนเต็ดเนี่ยส่งดาวรุ่งคนหนึ่งขยับขึ้นมาเล่น ยู สิบแปด แล้วนะครับนั่นคือกราเบรียล เจเจครับลงเล่นในชุด ยู สิบแปด ไปล่าสุดแล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับแหล่งข่าวบอกกับสโมลักเฮิร์ตว่าสโมสรเน้นย้ำในเรื่องคุณภาพของนักเตะครับถ้าเกิด นักเตะไม่ได้มีคุณภาพมากพอเนี่ยก็จะเลื่อนขั้นมาเล่นไม่ได้นะครับแต่ว่ากราเบรียลเนี่ยทำได้ดีมากชี้เห็นแล้วว่าประตูสองลูกที่เขาทำได้ใน ยู สิบแปด เนี่ยพิสูจน์ได้เห็นถึงการเล่นที่ยอดเยี่ยมและการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับมาดูเรื่องราวน่าประทับใจกันบ้างครับที่ทำให้แฟนๆเนี่ยอมยิ้มได้นะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสส่งคำเชิญไปยังบ๊อบบี้เด็กหนุ่มที่มีความฝันชื่นชอบบรูโน่ แฟร์นันเดสและยูไนเต็ดเป็นอย่างมากครับกลายเป็นมาสคอตที่ ลงสู่สนามก่อนเริ่มเกมนะครับบรูโน่ก็นำบ๊อบบี้พร้อมกับรถเข็นของเขาเดินนำลงมาในสนามก่อนเริ่มเกมนะครับได้รับรอยยิ้มแล้วก็เสียงปรบมือจากแฟนๆบรูโน่ตั้ง status หลังจบเกมว่ารอยยิ้มของ บ๊อบบี้ที่เขาได้ยินเสียงในโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับและมันก็พิเศษจริงๆ อีกคนที่ต้องชื่นชมแล้วก็แฟนๆต่างประเทศรวมถึงแฟนไทยก็ยืนยันเรื่องนี้เองว่าเป็นนักเตะที่พัฒนาขึ้นต่อเนื่องและน่าจะเป็นดีลที่ถูกใจแฟนๆในช่วงซัมเมอร์ที่ดึงมานะครับก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของทีมนั่นก็คือเรนี่โยโรครับนอกจากจะเล่นได้ยอดเยี่ยมแล้วยังมีจังหวะสวยๆหลายอย่างทั้งการแย่งบอลกลับคืนมาเก็บบอลสองมาครองดันสูงขึ้นมาเพื่อหนุนมาช่วยเกมรุกนะครับแล้วก็มีความว่องไวและปราดเปรียวในการเข้าปะทะรวมถึงเข้าสกัดก็เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นต่อเนื่องกับการเล่นฟุตบอลอังกฤษครับโยโรอัปเดตอินสตาแกรมหลังเกมว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่สูสีมากขอบคุณแฟนๆที่อยู่เคียงข้างเสมอครับโฟกัสไปที่นัดต่อไปในเกมยูโรปาลีก โยโรให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ผมพยายามเคลื่อนบอลไปข้างหน้าครับเพื่อให้กองกลางและกองหน้าเนี่ยได้บอลด้วยมันก็ดีสำหรับเราในการทำสิ่งนั้นนี่คือสิ่งที่ผมพยายามทำโค้ชขอให้ผมทำแล้วผมก็ทำมันได้ครับผมพยายามทำได้ดีขึ้นในทุกเกมพยายามช่วยเหลือทีมทุ่มเทอย่างเต็มที่ เราเล่นได้ดีมากนะเราสมควรได้ประตูอย่างน้อยหนึ่งลูกเราเก็บคลีนชีทได้ครับแต่ก็ต้องรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไป แต่เราก็ยังต้องพัฒนาอีกมากมาดูหนึ่งข่าวร้ายกันก่อนครับที่ดูแล้วน่าเป็นห่วงพอสมควรจาก สลิทอล์กสายข่าวฝั่งเอ็กของสโมสรเนี่ยพูดถึงอาการบาดเจ็บของมาตาเดลิกนะครับบอกว่าทีมแพทย์จะตรวจเจอการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของนักเตะหลังจากดวลกับฟอเรสต์เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็ก่อนเกมดวลกับแมนซี่ทำให้เขาไม่ลงเล่นนะครับ ซึ่งอโมริมก็เผยถึงเรื่องนี้เองว่าเดลิกมีอาการบาดเจ็บอยู่เราต้องรอดูว่าเขาจะใช้เวลาพักฟื้นนานเท่าไหร่โอโมริมก็ยังไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้นะครับดูแล้วเกมเจอกับลียงน่าจะลงไม่ได้ครับก็คงจะต้องรออีกสักพักหนึ่งแล้วก็ประเมินช่วงเวลาที่จะพักฟื้นก่อนจะกลับมาลงเล่นช่วงท้ายซีซั่น ส่วนหนึ่งข่าวดีครับเชื่อว่าเป็นดีลที่ หลายคนชอบนะครับแม้ว่าจะราคาแพงก็ตามแล้วก็น่าจะมีความคืบหน้าหลังจากนี้แน่นอน รายงานจากเบนจาคอบเนี่ยบอกว่ามาเตอร์คุนย่านะครับตัวรุกของวูฟแฮมตันที่เนื้อหอมมากๆในตลาดรอบนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดในซัมเมอร์นะครับแล้วก็เอเย่นของนักเตะเนี่ยเตรียมจะเดินทางมาอังกฤษแล้วนะครับเพื่อเจรจากับทีมที่ให้ความสนใจตัวนักเตะในหลายทีมซึ่งมีค่าฉีกสัญญาระบุไว้ด้วยที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งมีผลในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่า ความคืบหน้าดีลนี้จะชัดเจนแค่ไหนครับเพราะว่าคุณย่าเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งกองกลางตัวรุกกองหน้าตัวเป้ารวมถึงออกไปเล่นด้านข้างได้ด้วยนะครับแม้ว่าจะราคาแพง กับค่าฉีกที่ระบุไว้แต่หลายสื่อก็รายงานตรงกันว่า มีแนวโน้มที่ต้องเจรจาก่อนเพื่อบีบราคาลงมาและวูลแฮมตันก็อาจจะปล่อยนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถ้ามีข้อเสนอที่พวกเขาต้องการเพราะว่าคุณย่าอาจจะอยากย้ายไปทีมใหญ่แต่ตัวคุณย่าเองก็ต้องการเล่นในแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะฉะนั้นใบเบิกทางที่ยูไนเต็ดจะทำให้ได้ในดีลนี้ก็คือต้องพยายามคว้าแชมป์ยูโรป้าเพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าแต่ดูแล้วแนวโน้มที่ย้ายทีมมีแน่นอนครับเพราะว่าเอเย่นเตรียมเดินทางมาคุยที่อังกฤษแล้ว อยู่ที่ว่าเขาจะย้ายไปทีมไหนเป็นเป้าหมายต่อไป เชื่อว่าช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยงบประมาณที่แมนยูไนเต็ดมีน่าจะเริ่มมีระบุออกมาจากนักข่าวมากขึ้นนะครับว่าสุดท้ายแล้วงบประมาณเบื้องต้นอยู่ที่เท่าไหร่ และในดีลต่างๆที่จะขายออกได้เนี่ยรวมแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับเชื่อว่าประมาณพฤษภาคมมิถุนายนน่าจะพอทราบข้อมูลตรงนี้เพื่อเข้าสู่ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นะครับและมารอลุ้นดีลใหม่ไปพร้อมๆกันครับช่วงนี้โฟกัสไปที่ผลงานช่วงท้ายซีซั่นก่อนทั้งในยูโรปาลีกและก็พรีเมียร์ลีกนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราหวังว่าจะรับข้อมูลเป็นประโยชน์ในการติดตามทีมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสุดครับรวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ